ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง ครับแลงๆค่ำๆมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับ มา พบพ้อกับผมครับกับหมิงพันธุ์ข้าวนะครับ เริ่มโหมดหมิงพันธุ์ข้าวนะครับ ลองซิมล่างเบิงนะครับ ลองซิมเบิงนะครับ ก็คือพาพี่พาน้องนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ ถอนกล้าหลกกล้านะครับ ครับหลังจากช่วงเช้าก็ ไปคาดนาไว้นะครับ อีกท่งหนึ่งนะครับ ว่าจะดำ หญ้าหรือดำข้าวก็ยังบ่ทันตัดสินใจนะครับ ก็เลยมาถอนกล้า นะครับ อีกแปลงหนึ่งก่อนนะครับ สำหรับพิกัดนี้ก็เป็น หน้าดำพันธุ์ข้าวโดยเฉพาะนะครับ ครับปีกายนี่ก็เฮ็ดเป็นนาอินทรีย์นะครับ ปีนี้ก็ใส่ ปุ๋ยคอกนะครับ ใส่ขี้ควายไปแล้วนะครับ เต็มมาตาซึกนะครับ นี่นะครับที่มาไถหุดมื้อก่อนนะครับนี่ หลังจากมาไถหุดแล้วประมาณ3 มื้อนะครับ ฝนลงมาครับน้ำ เต็มตึงครับ ช่วงที่ไถหุดแบบเหนียวนะครับนี่ เป็นดินเหนียว นะครับ ดินเหนียวดินดากดินโพ่นนะครับ ดินดำๆนะครับเหนียวๆนะครับรถอีแตกก็ยังติดนะครับนี่ไถแบบเมื่อยแห้งนะครับ แปลงนี่ นะครับ หลังจากไถแล้วก็3 มื้อครับฝนมานะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ วันที่10นะครับ10สิงหานะครับ63นะครับ ก็ได้ทำการเริ่มถอนกล้า <coughs> สำหรับหมิงพันธุ์ข้าวปีนี้นะครับ ปี63นะครับ สำหรับ ต้นกล้าที่เห็นอยู่นี่ก็เป็น หนองคาย80นะครับ หรือว่าข้าวเหนียวดอนะครับ ครับข้าวเหนียวดอหนองคาย80นะครับก็ปีนี้ปลูกอยู่2สายพันธุ์นะครับ มีกข6ต้นเตี้ยหน้า59ว่าจะใส่แปลงข้างล่างนะครับ แล้วก็ หนองคาย80นะครับ จะใส่แปลงข้างบนนะครับ แล้วก็2แปลงหน่อยนี้นะครับ ครับสำหรับอายุต้นกล้าตัวนี้บ่ต้องถามถึงนะครับ2 เดือนเต็มๆนะครับ ครับ2 เดือนกับอีกประมาณ10 มื้อเลยแหละครับ อัตราการบังนี่บ่ต้องถามนะครับ ครับก็คือกล้าแก่เต็มที่แล้วนะครับ ครับกับบังแล้วนะครับคำว่าบังก็คือเพิ่น มีคอขึ้นมาแล้วนะครับ มีคอขึ้นมาคอหนึ่งแล้วนะครับ ก็สำหรับ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาก็คงจะฮู้นะครับ ก็วิธีแก้ก็คือดำลงเลิกๆนะครับ ดำลงเลิกๆให้มัน ขอมันอยู่ข้างล่างนะครับ เพิ่นว่านะครับโบราณพาว่าพาเฮ็ดนะครับ เหตุผลที่ดำช้านะครับก็เพราะว่าน้ำบ่มีนะครับน้ำบ่มี นะครับกับผมเพิ่งไถหุดแล้วประมาณน่าจะอาทิตย์หนึ่งนะครับอย่างหลาย นะครับน่าจะอาทิตย์หนึ่งอย่างหลายนะครับ ไถกบดินไว้กบหญ้าไว้ก็พอดีนะน้ำมานะครับ ส่วนกากะ ออกอาการบังแล้วนะครับ อาการบังแล้วนี่ขนาดว่าบ่ได้ เติมปุ๋ยเติมหยังนะครับ ก็คือผมใส่ ขี้ควายไว้เต็มที่แล้วนะครับสำหรับแปลง เฮ็ดหว่านกล้าตกกล้านะครับ ก็บ่ได้ใส่หยังเพิ่มเติมนะครับ สำหรับข้อเสียของกล้าบั้งครับ หนึ่งก็คือเพิ่นจะบ่แผ่นะครับ บ่แผ่ บ่ค่อยแตกกอนะครับ ครับ โดยธรรมชาติก็คือประมาณว่าดำแล้วก็ขึ้นเลยจั่งซี้นะครับ นั่นคือข้อเสียนะครับ ครับ สำหรับกล้าน้อยก็คือดำปุ๊บก็จะแตกกิ่งก้านสาขานะครับ ขยายออกนะครับ แตกกอนะครับ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำบ่มีนะครับ กล้าพอดำอยู่แต่ว่าน้ำบ่มีนะครับ เพราะว่าอาศัยฝนฟ้าธรรมชาตินะครับ นี่ครับ มาอีกแล้วครับนี่ มาอีกแล้วนะครับ นี่มืดตื้อๆ มาแล้วครับนี่ มืดปุ๊บก็ยุงมาเลยนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศฝนจะมาอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ เหลือแถวนี้เหลือนาผมผู้เดียวนะครับ ข้างๆ เพิ่นเขียวเบิดแล้วครับ อันนั้นก็นาลุงนะครับ เพิ่นกำลังตัดมื้อนี้นะครับ ครับ เห็นเหลืองๆ นะ เพิ่นกำลังตัดใบนะครับ เป็นนาหว่านนะครับ กับพิกัดอยู่นี่ก็มันผมนี่แหละครับ ดำอยู่ผู้เดียวนะครับ เพราะว่าอยากกินข้าวแซ่บแน่นะครับ แต่ว่าก็จักจะได้ผลส่ำใดก็เอาส่ำนั้นนะครับ เอาส่ำนั้น สำหรับปีนี้ก็ฉายเดี่ยวนะครับ ฉายเดี่ยวนะครับ ก็คือพ่อใหญ่เสียงก็ไปเฮ็ดของเพิ่นนะครับ พ่อใหญ่เสียงก็ไปเฮ็ดของเพิ่น <coughs> ส่วนยายแก้วก็ไปเฮ็ดของยายแก้วแล้วแล้วนะครับ พ่อใหญ่เสียงก็ได้ข่าวว่าแล้วแล้วนะครับ เหลือของผมเฮาก็เริ่มนะครับ สำหรับผมนะครับ ก็จุดบอดนะครับนี่ สิ่งที่ผมเป็นจุดบอดสำหรับชีวิตผมนะครับ แล้วก็วิธีการทำนาก็คือ ผมถอนกล้าบ่เก่ง หลกกล้าบ่เก่งนะครับ เบิดมื้อเต็มที่ก็ได้บ่เกิน 20 มัดนะครับ ซึ่งมันเป็นมาแต่ใดแต่ไรแล้วนะครับ ประมาณว่าวิชาถอนกล้าหลกกล้าบ่ได้ฝึกวรยุทธ์มานะครับ ครับ กะหา เริ่มห้อยไถนะครับ ห้อยหางไถตั้งแต่อายุประมาณ 6-7 ปีแล้วนะครับ ครับ ตั้งแต่เข้าโรงเรียนอยู่ ป.1 แล้วนะครับ ก็เริ่มห้อยไถตลอดนะครับ สมัยก่อนก็ใช้คันไถโบราณ คันไถควายนะครับ ก็เลยบ่ได้ฝึกวิชามานะครับ ทุกปีก็จ้างเพิ่นมาถอนให้นะครับ มาถอนให้แล้วก็ดำเองแน่นะครับ ปีกายนี่ขาหักนะครับ ก็แปลงนี้ก็จ้างเพิ่นดำให้นะครับ นาพื้นที่นาอยู่ 4 ไร่ครึ่งนะครับ 4 ไร่ครึ่งนะครับ ถ้าจำบ่ผิดตัวเลขก็ จ้างมื้อละ 300 นะครับ กับเลี้ยงข้าวอีกสองคาบนะครับ เงิน 30,000 เงิน 15,000 ครับ เหลืออยู่ 300 ครับ แต่ว่าก็ได้แปลงนี้แปลงเดียวนะครับ สำหรับปีที่แล้วนะครับ ก็คือได้แปลงนี้แปลงเดียว แล้วก็ได้ไฮ่นี้ไฮ่เดียวนำครับ นี่ ไฮ่ข้างล่างที่มีน้ำนี่ครับ กับเขียวๆ พุ้นครับ ส่วนแปลงข้างบนนี่ก็ได้ประมาณ 30% นะครับ เพราะว่าน้ำบ่ถึงนะครับ ข้าวตายนะครับ ก็ยังถือว่าได้อยู่นะครับ ส่วนอีกแปลงหนึ่ง 10 ไร่นะครับ ที่ผมปลูกหญ้าปีนี้ ได้ประมาณ 15 กระสอบหัวอาหารนะครับ บ่เต็มเนี่ยก็มีนะครับ เพราะว่าคนละสายพันธุ์นะครับ ปีกายนี่ดำประมาณ ปลูกประมาณ 10 กว่าสายพันธุ์นะครับ ครับ ปีนี้เหลือสองนะครับ นั่นก็คือสัญญาณบอกว่าสำหรับพันธุ์ข้าวเริ่มบ่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าปัจจัยหลักคือน้ำนะครับ น้ำบ่มี น้ำบ่พอนะครับ ครับ พอน้ำบ่มี น้ำบ่พอ แปลงนาก็เกิดหญ้านะครับ เกิดหญ้าแล้วก็ตายนะครับ ก็เลยเบนเข็มนะครับ มาจากนาข้าวมาเป็นนาหญ้านะครับ สำหรับอีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงที่มีเถียงนานะครับ ก็ 10 ไร่นะครับ เป็นพื้นที่ปลูกหญ้าก็ตีกลมๆ สักประมาณ 8 ไร่นะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่เถียงนา แล้วก็บ่อน้ำนำนะครับ สำหรับแปลงนี้ก็ 7 ไร่นะครับ พื้นที่บ่อน้ำไร่หนึ่งกับสวนนะครับ ก็ประมาณ 2 ไร่นะครับ ครับ พื้นที่เพาะปลูกอีหลีก็ประมาณ 4 ไร่ครึ่งนะครับ ประมาณ 4 ไร่ครึ่งนะครับ เพราะว่าเคยเอาเพิ่นมาไถให้ เพิ่นมาวัดอยู่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ ฝนกำลังมาครับ ผมบ่ฮู้ว่าทางอื่นหลายบ่นะครับ แต่นี่ผมบ่อยากได้น้ำ เพิ่นก็มาแบบดูนะครับ นี่ครับ เสียงเขียดจะนากำลังฮ้องนะครับ ก็เริ่มซิมเบิ่งนะครับ มื้อนี้ครับ มาช่วงประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณจะ 6 โมงแลงแล้วนะครับ 5 โมงกว่าๆ แล้วนะครับ ก็ได้ประมาณ 10 กว่ามัดนี่แหละครับ 10 กว่ามัด ก็หญ้าหลายแน่ครับ จะซ้านำหญ้านะครับ ก็ปวดกันแน่นะครับ ปวดคือฮากหลายนะครับ ถอนยาก ก็สู้ไปนะครับ สู้ไปนะครับ แนวใดที่คิดว่าเจ้าของเป็นจุดบอดก็ต้องลองสู้กับมันเบิ่งนะครับ ก็เลยว่าปีนี้จะบ่จ้างนะครับ ปีนี้จะบ่จ้างนะครับ มีปราชญ์ผู้หนึ่งให้กำลังใจไว้ว่า ดำคู่มื้อถอนคู่มื้อนะครับ แปลงนามันบ่งอกออกนำนะครับ ครับ เพิ่นก็ให้กำลังใจก่อนผมจะมานะครับ นั่นก็คือค่อยเฮ็ดค่อยทำไปนะครับ มื้อละ 5 มัด 10 มัดนะครับ ก็ คาดว่าจะถอนจัก 2 มื้อนะครับ ถอน 2 มื้อก็สิดำมื้อหนึ่งนะครับ ก็ตามสูตรโบราณว่านะครับ ดำวันแม่เกี่ยววันพ่อนะครับ ผมก็เลยต้องยึดถือโดยเคร่งครัดนะครับ ขอย้ำว่าเคร่งครัดนะครับ หมายถึงว่าต้องเอาเป๊ะๆเลยนะครับ 12 สิงหาผมจะดำนะครับ 12 สิงหาจะดำนะครับ แต่ว่าเกี่ยวนี่อาจจะบ่ถึง 5 ธันวานะครับ <laughs> เพราะบางพันธุ์มันเกี่ยวไวกว่านะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นประมาณเดือน 5 ธันวาอยู่ครับ สำหรับน่าน 59 นะครับ ตัวนี้ข้าวดอเนี่ยจะไวแน่ ประมาณพฤศจิกานะครับ นั่นคือข้ออ้างนะครับ นั่นคือข้ออ้างนะครับ สำหรับเฮ็ดนาปีนี้นะครับ เหตุผลจริงๆก็คือผมบ่มีเวลานะครับ หนึ่งก็คือน้ำบ่มีนะครับ น้ำแปลงนี่บ่มีนะครับ ตกกล้าไว้บ่มี ก็อย่างที่ก่อนหน้ารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ครับ ก็เลยมุ่งมั่นไปกับการปลูกหญ้านะครับ เพื่อเป็นอาหารให้ลูกนะครับ ก็คงจะเบนเข็มไปทางเลี้ยงควายนะครับ 90% นะครับ อีก 5% ก็คือเฮ็ดนานะครับ และอีก 5% ก็คือออกรับจ็อบนิดๆหน่อยๆนะครับ พอได้ค่าน้ำปูน้ำปลานะครับ ครับ ค่าหนี้ค่าสินนะครับ ก็หลักๆก็คือจะเดินหน้าทางเลี้ยงควายนะครับ เพื่ออนุรักษ์แล้วก็พัฒนานะครับ ก็เลยทำการมุ่งมั่นในการปลูกหญ้าก่อนนะครับ ปลูกหญ้าปีนี้นะครับ เพื่อปีหน้าและปีต่อๆไปนะครับ ครับ ตามสูตรเพิ่นก็ว่าเลี้ยงวัวปีหน้าปลูกหญ้าปีนี้นะครับ แต่สำหรับผมปฏิบัติจริงก็คือ เลี้ยงวัวปีก่อนหน้านะครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายปีก่อนหน้า ปลูกหญ้าปีนี้นะครับ นั่นคือซื้อมาก่อนค่อยเลี้ยงนะครับ ซื้อมาก่อนค่อยปลูกนะครับ มันก็เลยบ่เป็นตามหลักความเป็นจริง แล้วก็วิธีปฏิบัตินะครับ ครับ สำหรับหลายๆท่านนะครับ เพิ่นก็บอกมาอยู่แต่บ่เชื่อนะครับ เพราะว่าอารมณ์มันอยากได้นะครับ ก็เลยซื้อมาก่อนนะครับ ซื้อไปซื้อมาตอนนี้ก็เจ็ดแปดตัวแล้วนะครับ ในคอกนะครับ นะครับ ก็พาพี่พาน้องมาเยี่ยมชมนะครับ สำหรับพี่น้องสายข้าวนะครับ สายข้าว สายไฮ่สายนานะครับ ก็เริ่มดำแล้วนะครับ เริ่มดำแล้วนะครับ แต่ว่าของพี่ของน้องก็คงจะเขียวเพิ่งจะแตกกอแล้วมั้งครับ ปานนี้นะครับ สำหรับผมก็เพิ่งดำนะครับ ได้เท่าใดก็เอานะครับ ได้เท่าใดก็เอานะครับ เพราะว่ามันฝืนธรรมชาติบ่ได้นะครับ ผมบ่อยากฝืนอีกแล้วนะครับ ปีกายผมเจ็บหนักนะครับ จ้างคนก็หลายนะครับ ฝืนสังขารเจ้าของขาหักก็เสี่ยงนะครับ ครับ ขาหักเป็นแผลก็เสี่ยงนะครับ ไปดำ แต่ผลออกมาก็เสียดายแฮงเจ้าของนะครับ นั่นคือตายแล้งนะครับ สำหรับปีนี้ผมก็เลยปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ น้ำมายามใดก็ดำยามนั้นนะครับ ได้เท่าใดก็เอานะครับ พอได้กิน พอได้อยาก พอได้ไปใส่บาตรหยาดน้ำนำเพิ่นนะครับ พอได้เกือหมูเกือหมาก็ว่ากันไปนะครับ ก็เลยบ่ค่อยได้กระตือรือร้นปานใดนะครับ สำหรับการเฮ็ดนาปลูกข้าวนะครับ ก็อย่างที่ปลูกปีนี้ก็เหลือแค่สองสายพันธุ์นะครับ มี กข 6 ต้นเตี้ย น่าน 59 นะครับ เป็นข้าว กข เตี้ย แล้วก็ข้าวนาปีนะครับ ส่วนที่เห็นทางหน้านี่ก็เป็นข้าวเหนียวดอนะครับ ก็อายุก็ประมาณ กข 15 นะครับ อายุส่ำกับ กข 15 นะครับ ประมาณพฤศจิกานะครับ เพิ่นก็จะได้เกี่ยวนะครับ ก็ใส่ตัวนี้เพราะว่าผมย้านมันแล้งนะครับ ก็คือกันเหนียวไว้นะครับ ว่าจะเอามาปลูกแปลงนี้นะครับ <coughs> ว่าจะเอามาปลูกแปลงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ แปลงนี้นะครับ ก็ประมาณจัก 2 ไร่นะครับ ประมาณ 2 ไร่นะครับ ส่วน กข 6 ต้นเตี้ยก็จะปลูกข้างล่างนี่นะครับ ก็ประมาณจัก 2 ไร่ครึ่งนะครับ ตีกลมๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ฝากติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับปีนี้ไถเดี่ยวนะครับ ครับ เฮ็ดนามานี่ 30 กว่าปีแล้วนะครับ บ่เคยไถเดี่ยวจักเทื่อนะครับ ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ปีแรกแหกหมานนะครับ เบิ่งว่ามันจะได้ผลส่ำใด หรือว่าบ่ประสบความสำเร็จแนวใดนะครับ ดำข้าวมันสิออกมาเป็นหยังกะฝากพี่ฝากน้องติดตามเบิ่งครับ นี่ครับ ลมแฮงนะครับ ลมแรงมากนะครับ เหมือนกับพายุจะมานะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาเยี่ยมชมบรรยากาศแลงๆนะครับ ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตบาดคำกลับเถียงนาก่อนนะครับ ฝนฟ้าจะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งลูกเบิ่งเต้าอยู่ในคอกก่อนนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ